ครับก็ขอ
เที่ยวแรกนะครับก็เป็นไปตามที่โฆษกได้แจ้งไปนะครับนะเทพวัชรวิทย์มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ พัฒภูมินลู่ที่สี่มาเป็นอันดับสองเพชรมงคลสอสิงห์สวัยมาเป็นอันดับสามอันดับสี่ได้แก่แม่ศรีพัฒนาพรนะครับก็ตารางการแข่งขันหรือว่าตารางคะแนนเนี่ยทางคณะกรรมการได้ติดไว้ที่หลังเต็นท์นะครับก็สามารถที่มาตรวจสอบคะแนนได้นะครับ
ก็เป็นว่าครับเที่ยวแรกครับเทพวชรวิทย์ครับเข้าที่หนึ่งครับเข้าที่สองภัทรภูมินทร์ครับ เข้าที่สามครับ เพชรมงคลนะครับใช่ป่ะที่สี่ครับแม่ศรีพัทราพรครับมาดูเที่ยวนี้ครับ เข้าเทียบทุ่นแล้วนะครับร่องน้ำ หนึ่งครับลูหนึ่งครับ
เอา ครับ
จากนารายณ์จากเสาให้สระบุรี ลูที่สองครับสุวรรณละหงครับ
ครับแล้ว ลูที่สามแม่ย่าจันมี
ลูที่สี่อัครมงคล
โดยเฉพาะอัครมงคลนั้นเรียกว่าผสมผสานฝีพายนางฟ้าปาการลงไปสองสามกระทงครับ
ออก
มาแล้
ออกมาจริงๆซะด้วยเอาไว้ชุดนี้เรียกว่าเป็นมวยถูกคู่หมูถูกเขียงเตียงถูกที่นอนหมอนก็ถูกผ้าห่มมาต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างเปิดไปผายไปทียิบรวยดูที่ว่าเที่ยวนี้ท่านดอกเตอรสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินายกสมาคมกีฬาจังหวัดศรีสะเกษมอบให้กับพี่น้องชาวศรีสะเกษได้ชมเป็นขวัญตาเพราะว่าต่างคนต่างผายต่างคนต่างตีดูที่ว่าทางด้านทางด้านจักรนารายณ์จักรนารายณ์จักรนารายณ์เอาละไว้จากสระบุรีของท่านสจวิจักรวิจักรวิจักรโพใบตรงนี้ต่างคนต่างเปิดต่างปี้ขึ้นมาดูที่ว่าโค้ชจุดนำหน้าโค้ชจุดจะทำอะไรได้หรือไม่ได้เพราะตอนนี้สุวรรณหงษ์แม่ยาจันมีจาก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 อุบลไลปี้จีมาแล้วจ้
ว
ทันไม่ทันไม่รู้เพราะว่าจากนารายณ์นำมาโด่งไว้ลูกที่หนึ่งได้ที่ก็นำไปก่อนนำได้นำไปสวรรค์หงจากอุดรราชธานีไม่ท้อไม่แท้อะไรขึ้นมาแม่จันบีลูกที่สามก็ตามมาต่างคนต่างไพ่ว่าแล้วลูกที่หนึ่งนำว่าจากนารายณ์นำโด่งมาเลยเพราะว่าสจโด่งอยู่ข้างหลังนี่เ
า
เอาละจ้าพี่น้องจ้าจ๋าก็ผ่านมาแล้ว
อง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้น้ำโด่งเข้ามาเลยลูกที่หนึ่งไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ใช่ชยาไม่ใช่นั่นก็คือจักรนารายณ์จากสระบุรีนั่นเองเขาบอกว่าไม่ธรรมดาเหลือระยะทางอีกไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามแล้วจ้าพี่น้องจ้าจ๋า
เอาละเว้ยระยะสุดท้ายท้ายสุดดูที่ว่าตอนนี้ทางด้านจักรนารายณ์จักรนารายณ์แล้วก็เปิดไปพายลอยหน้าหนีมาลำเดียวแต่ว่าอีกสามลำนั้นเรียกว่าห้ำหันหัวเรือเสมอเสมอยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเป็นหมูใครเป็นจ่าใครเป็นผู้ว่านายอำเภอแล้วพอตอนนี้ต่างคนต่างบี้ขึ้นมาสุวรรณหงษ์แม่ยาจันมีมวยแทนไล่บี้ขึ้นมาอัครมงคลดูว่าอีสาวจากสมุทรปราการไล่บี้ขึ้นมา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 กอดได้แซงได้กอดได้
แซงได้
กอดได้
แซงได้แซงได้
กอดได้ กอดได้
แซงได้
กอดได้
แซงได้
กอดได้
แซงได้
แล้วก็ไหลเรือ
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยเอาละครับ
โอ้ยใครกันล่ะเนี่ย
โอ้ที่สองที่สามที่สี่ดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ
โอ้โห เจ้าพระคุณลุนช่อง
เอาละครับเดี๋ยวดูคะแนนครับ
นี่ผู้หญิงไม่เกี่ยวเลยนะ โอ้ผู้หญิงไม่เกี่ยวเลยพายอย่างนี้อัครมงคลจากสมุทรปราการนางฟ้าปราการลงไปสองกระทงสามกระทง แต่ก่อนเขาบอกว่า ผู้ชายพายเรือผู้หญิงยิงเรือ
แล้วปัจจุบันล่ะ
ผู้หญิงไทยมือซ้ายถือดาบมือขวาไกวเป เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นยังไง
เอามือซ้ายถือใบพายมือขวาถือโทรศัพท์
กดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้
กดหัวใจรัวๆ